ผมสวัสดีเช้าวันพุธนะครับ เวลา8โมงเช้านะครับ ของเช้าวันพุธ เมื่อคืนนี้กลับจากนครสวรรค์ มาถึงบ้านไร่ก็ประมาณ4 ทุ่ม วันนี้จะไปทำงานนะครับ บรรยากาศ ฝนตก เมื่อคืนนี้ครับ ดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราจะไปที่ทำงานกันครับ นี่บรรยากาศโดยรอบบ้านเช่าผมจะอยู่ บริเวณตรงนั้นนะครับใกล้ๆภูเขานี่แหละ ท้องฟ้าอึมครึมอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังชาวบ้าน นี่คือที่ทำงานของผม นี่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบน หอคอย ด้านบนสุด นั่นเลย ไปชมบนหอคอยด้านบนสุดนะครับ ไปชมวิวทิวทัศน์กัน ที่ทำงานห่างจากบ้านพักก็ ไม่ถึงนาทีครับ นี่คือ ความเป็นบรรยากาศต่างจังหวัดจะเดินทางไปไหนมาสะดวกครับ ไปกันครับผม ท่านผู้ชมก็จะเห็น บรรยากาศ หมอกบนภูเขานะครับเช้าๆนะครับ สวยงาม ตอนเช้าๆก็จะมีคนมาออกกำลังกาย ช่วงเช้าช่วงเย็นครับ สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านไร่ ที่ทำงานก็อยู่ใกล้แค่นี้เองครับ ก็จะมีอาคารอเนกประสงค์สระว่ายน้ำ แล้วก็ สถานที่ออกกำลังกาย โรงยิมครับ บรรยากาศเช้าๆของที่ทำงานครับ
เอาไง
ฝนตกไหมเมื่อคืน
โอ้โหแรง ดีใจนะผมก็พูดไว้อะ
เข้ามาถึงที่ทำงานแล้วครับ มีทั้งหมด3ชั้น มาเลยเช่ครับผม เช้าๆผมก็จะมาเซ็นชื่อ กำกับอย่างนี้ประจำทุกๆวันครับ ก็จะมีสมุดเซ็นชื่อ นี่เป็นโต๊ะประชาสัมพันธ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กองคลังงานจดทะเบียนพาณิชย์ จัดเก็บ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ทะเบียน ปัจจุบันนี้ผมจะลงมาอยู่ด้านล่างถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ เหตุผลคือ เจ้าหน้าที่ส่วนมากจะอยู่ด้านล่างและชั้น2กันเป็นส่วนใหญ่ การที่จะหิ้วแฟ้มขึ้นไปด้านบน บางทีก็เหนื่อยยุ่งยากครับ อันนี้กองช่าง แยกห้องน้ำชายหญิง ฝั่งนี้ห้องน้ำชายครับ นี่คือบันไดขึ้นชั้น3ฝั่งนี้ห้องน้ำหญิงแล้วก็แม่บ้านอยู่นี่ แม่บ้านจะมีทั้งหมด3คนครับ อันนี้ห้องวิทยุ ห้องประชาสัมพันธ์ เดิมทีเป็นห้องกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นที่เก็บของครับ ห้องสำนักปลัด ห้อง กองสาธารณสุขมาย้ายอยู่นี่ประปาแล้วก็ ห้องรองปลัดอยู่ด้านใน นี่ครับขึ้นมาชั้น3เดิมทีห้องผมจะอยู่ใน ทุกชั้นจะมีห้องน้ำชายหญิง แยกชายหญิง ซ้ายขวาแบบนี้ครับ ปกติผมจะอยู่ในห้องนี้ อันนี้คือห้อง นายกครับ อันนี้ห้องแม่บ้าน ห้องเก้าอี้ รับรองแขก ห้องรองนายกครับ ห้องผมจะมาอยู่ในห้องนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้มาอยู่มาร่วมปี ถ้ามาอยู่คนเดียวก็ต้องเปิดแอร์เปลืองแอร์ครับ ไปอยู่ด้านล่างดีกว่า เนี่ยบางทีผมก็มานอนที่นี่นานๆนี่ผ้าห่มผมก็ ปูนอนนี่เลย ก็จะเห็นวิวด้านบน ตลาดสดเซเว่น ศูนย์ป้องกันแล้วก็ ถังประปาเห็นภูเขานี่ครับ ถ้าเราเปิดม่าน นี่ครับผม ถ้าเปิดม่านก็แสงเข้าเยอะ ในห้องนี้ครับ บางทีผมก็มานั่งกินข้าวที่นี่ ผมจะ มีรูปลูกสาวตอน2 ขวบ 1 ขวบ 2 ขวบ ปัจจุบันนี้เรียนม.เกษตรศาสตร์ปี 4แล้วครับ พาไปชมห้องประชุม2ห้องครับห้องประชุม นี่คือห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านไร่ บางครั้งก็จะมี หน่วยงานราชการมาขอใช้ห้องประชุมครับก็จัดที่ห้องนี้ครับ มีจอโปรเจคเตอร์ มี พระ ด้านหลังนี่เป็นเครื่องเสียงครับควบคุมเสียง นี่ห้องควบคุมเสียง ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ห้องประชุมเล็ก กรณีประชุม10 คนก็ใช้ ประชุมห้องเล็กนี้ได้ครับนี่ เปิดม่านก็เห็นวิว เห็นธรรมชาติ ห้องนี้เคยเป็นห้องประธานสภาครับนี่ ห้องประธานสภา ห้องกิจการสภาแต่เอามาเก็บของครับ ห้องนี้เป็นห้องรับรอง เวลาจัดประชุมก็จะมี จัดเบรกอยู่ตรงนี้ครับ ปิดประตู ออกไม่ได้นี่ครับ จะเป็นระเบียงชมวิวด้านนอกได้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้น หอคอยชมวิว นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ขึ้นมาข้างบน ประมาณร่วมๆปีกว่าๆแล้วครับเนี่ย นี่ถ้าเดินขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แต่ข้างบนไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับ จากมีนกพิราบเยอะ นี่ เป็นหอคอย นู่น สูงไม่สูงก็ดูเอาครับ ลิ่วเลยครับต้น เดินไปต่อ นี่ครับจะมี ขี้นกพิราบเยอะ ด้านบนเนี่ย เราก็จะเห็น สนามกีฬา เวลา แขกมาหรือ มีรัชทายาทเสด็จมาก็ใช้ สนามกีฬาจุดนี้แหละครับเป็นที่ ลงเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งรองนายก องคมนตรีก็เคยมาครับนี่ บรรยากาศ 360 องศา บ้านที่ผมอยู่บนเนินเขาเนี่ยนะครับ ที่ผมมา เราก็จะมองเห็น สถานที่เทศบาล อยู่ด้านบนก็จะเห็นบ้านผม เริ่มหอบๆหน่อยครับนั่นคือที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ สถานีตำรวจ ฝั่งนี้ เป็นตลาดสด หอประปา จะว่าไปแล้วก็เหมือนอำเภอปายครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นภูเขาเนี่ยจะเห็นถนนขึ้นไปบนภูเขา สามารถไป อุทยานแห่งชาติภูเตยได้ครับ สถานที่กางเต็นท์หรือไปเขื่อนกระเสียวได้ทางเส้นนี้ บรรยากาศสวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศโดยรอบถึงไม่ถึงกับละเอียดมากไปค่อย เข้าไปเจาะลึก พาดูเผินๆครับ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านไร่ผมมาอยู่ที่นี่ก็20 กว่าปี อีก6 ปีนิดๆครับ ก็คงจะได้จากจุดนี้ไปแล้ว จากนั้นที่นี้คือไม่ได้ตายไม่ได้เสียชีวิต เกษียณอายุราชการครับ อีก6 ปีนิดๆก็จะได้ไปอยู่ บ้านธรรมดาเฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ